แห่งนี้นะ เริ่มสร้าง เมื่อปลายปี 58นะปลายปี 58 จนกระทั่งปัจจุบัน ก็ มีระยะเวลาประมาณ 9 ปี นะ โดยเริ่มต้นจริงๆเนี่ยคือ จากกลุ่มพนักศึกษาเมืองพาราณสี โดยมีกับผมอาตมาภาพพระวิชิตพงศ์ติขปัญโย เป็นผู้ดำเนินการก่อสร้างควบคุมการดูแลต่างๆซึ่งมีประธานสงฆ์คือท่านพระปลัดเดชาอาสโภ ในนามลูกศิษย์ลูกหาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อสมภพโชติปัญโย วัดไตรสิกขาอำเภอคำตะกร้าจังหวัดสกลนครนะดังนั้นก็เลยได้มา สร้างสถานที่บริเวณนี้โดยมีเนื้อที่ทั้งหมด 3 ไร่ นะมีเนื้อที่ทั้งหมด 3 ไร่ แล้วก็ ตึก อาคารหน้าเป็นอาคารโภชนาการ ซึ่งญาติโยมส่วนใหญ่ที่ เดินทางจาริกบุญจากพุทธคยาไปพาราณสี ก็ จะผ่านวัดแห่งนี้ซึ่งอยู่ระหว่างกลาง ซึ่งมีระยะ ทางจากเมืองพาราณสีมาถึงวัดไทยศาสรามเนี่ย ประมาณ 120 กิโลเมตร แล้วก็จากวัดไทยศาสรามถึงพุทธคยาก็ประมาณ 137 กิโลเมตร ซึ่งถือว่าเป็นจุดระหว่าง กลาง จุดระหว่างกลางของ พุทธคยากับพาราณสี นอกจากนั้นแล้วก็จะมีห้องสุขา ตอนนี้เรามีห้องสุขาทั้งหมดที่ใช้งานพร้อมใช้งานมีอยู่ 70 ห้อง 70 ห้อง แล้วก็จะแยกเป็น ห้องสุขา
หลังจากนั้นตรงนู้นก็จะเป็น
จะแวะพักรถประมาณ 10 นาที
ห้องครัว ม
20 นาที 30นาทีชั่วโมงหนึ่ง
ี สหกรณ์ ม
หรือชั่วโมงครึ่งก็จะเดินทางต่อ
ี มุมกาแฟห้องกาแฟ
นะเดินทางต่อ
แล้วก็มีสถานที่
บางวันก็มา
นั่ง
พร้อมๆกันสมมติว่า
รับประทานอาหาร
เราออกจากพุทธคยาประมาณ 6 โมงเช้าแล้วก็จะมาถึงที่นี่ ประมาณสัก 10 โมงครึ่ง ถึง 11 โมงก็จะมาทันเพลพอดีมาทัน อาหารกลางวันกันพอดีนะถ้าออกจากเมืองพาราณสี ก็จะ ออกประมาณสัก 6 โมงก็จะมาถึงที่เนี่ย ประมาณสัก 10 โมงครึ่งถึง 11 โมงครึ่ง ก็ประมาณทันเพลพอดีหรือว่าอาหารกลางวันพอดีพอดีญาติโยมเผื่อญาติโยมทั้งหลายได้ผ่านไปผ่านมานะเส้นทางเนี้ยก็สามารถแวะ เยี่ยมแวะ พักรถแวะพักเหนื่อยได้ตามสะดวก โดยไม่ต้องแจ้งโดยไม่ต้องบอกกล่าวโดยไม่ต้องบอกล่วงหน้าก็ได้ นะขอให้มาทางนี้ ในส่วนของครัวเราก็จะมีก๋วยเตี๋ยวน้ำซุปสมุนไพร
อืม
นะถ้าใส่เนื้อไก่ลงไปก็จะเป็นเนื้อไก่ฉีก
อืม
ถ้าไม่ใส่อะไรก็จะเป็นมังสวิรัติ เนี่ยสำหรับคนญาติโยมที่ทานมังสวิรัติก็ทานได้สำหรับคนต่างชาติมีคนจีน คนเวียดนาม ชาวพุทธเวียดนาม ชาวพุทธมาเลเซีย ชาวพุทธอินโดนีเซีย ชาวพุทธที่มาจากยุโรป นะก็มาแวะก็จะทานส่วนใหญ่จะทานมังสวิรัติกัน ก็จะ น้ำกับเส้นกับผัก ผสมกันก็เป็นก๋วยเตี๋ยวก็เป็นซุปไปเลย
ถ้าญาติโยมผ่านมาแล้วก็ถ้าจะขอพักอาศัยถ้าคืนหนึ่งมีที่พักไหมครับ
ก็พอมีที่พักอยู่ แต่ตอนนี้นะบุคลากร ในการดูแลห้องของเรายังไม่พร้อม
อืม
ต้องขออนุญาตแจ้งตรงนี้ว่า หากจะมาพักจริงๆเราก็สามารถจัดการให้ได้
ครับ
จัดให้ได้พักได้